อาชีพนักดนตรีเจ้าค่ะ เป็นมือกลองเจ้าค่ะ มันก็ทุกข์นานนะคะ จนมันก็ต้องมีจุดสิ้นสุด เพราะมันไม่ไหวแล้ว ตอนที่ตัดสินใจมาบวชนะเจ้าค่ะ ก็คือ คือปีที่แล้วเนี่ยก็มีความสุขดีตลอด แต่พอมันเข้าสู่ปีนี้ก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ค่ะ มันเหมือนแบบว่า มันเครียดจากหลายๆเรื่อง แล้วก็บวกกับ พี่ของเราที่เรารักแล้วก็เคารพเขาก็ เอ่อเพิ่งคิดสั้นเสียเสียชีวิตไปเจ้าค่ะ แล้วก็ เอ่อแล้วอยู่ๆพ่อกับแม่เนี่ยโยมพ่อโยมแม่ก็ โดนหมากัดอะไรอย่างนี้ เรารู้สึกว่า บวกกับตัวเองจิตใจว้าวุ่นเครียด เล่นดนตรีก็เล่นแต่เพลงเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบจิตของเราเศร้าโศกแล้วเราสับสนมากๆ ก็เลยรู้สึกว่า มันควรถึงจุดที่พอได้แล้ว เราควรหยุดรู้สึกแบบนี้ได้แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงจุดที่เราหายสักที ก็เลยคิดว่าหันหาข้อธรรมะดีกว่า หลังๆคือบังเอิญได้อ่านหนังสือของเพื่อนที่เป็นหนังสือธรรมะ แล้วพอได้อ่านก็รู้สึกว่าธรรมะช่วยเราได้อย่างเช่นบางประโยคอย่างเช่นที่ชอบนะก็จะเป็นประโยคแบบว่า หยุดคือสำเร็จ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ใช่ มันคลิกเลยแบบ เออถ้าแค่เราหยุดคิดหยุดทุกอย่างมันก็จบแล้วนี่นา ประมาณนี้เจ้าค่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบก็เลยมาอ่านหนังสือธรรมะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ ก็ได้ฟัง มีโอกาสฟังคลิป YouTube แล้วทีนี้ก็เปิดไปเจอคลิปของเอมมี่แม็กซิมอะค่ะที่คุยกับคุณยายแล้วทีนี้พอเรามองคุณยายนั่นคือ ไอเดียแรกเลยที่เห็นผ้าขาวของคุณยายนะคะ เห็นผ้าขาวของคุณยายจ๋าแล้วรู้สึกว่าเกิดเกิดความรู้สึกสงบ ผ้าขาวเห็นแล้วรู้สึกเอ้ยทำไมมองแล้วมันรู้สึกดีจังเลยทำไมมัน เป็นความรู้สึกดีที่แบบว่า พูดไม่ถูกจริงๆเจ้าค่ะ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจว่า ตอนนั้นดูตอนคืนเนาะแล้วรู้สึกว่า อยากบวช ตอนที่บอกพ่อกับแม่ บอกแม่คนแรกเลยค่ะ เพราะตอนนั้นที่ดูคลิปตอนกลางคืนแล้วตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวรอให้เช้ามาเรายังไม่นอนเราจะบอกแม่ตอนที่โยมแม่ตื่นขึ้นมา ก็เลยบอกโยมแม่โยมแม่ก็แบบว่า เอาสิ โยมแม่ไม่คิดเลยไปเลย อะไรแบบนี้ค่ะโยมแม่เขาก็บอกว่าถ้าบวชแล้ว แม่ชีดีมรู้สึกดีขึ้นก็ไปเถอะ เขาก็ดีใจเพราะว่าเราก็บอกโอเคบอกโยมพ่อโยมแม่ว่าเนี่ยจะบวชเนี่ยบวชให้นะให้โยมพ่อโยมแม่ที่หนึ่งเลยและเราเป็นที่สองเพราะว่าเราคือผลพลอยได้ที่แบบเราจะสุขใจสบายใจ เราได้ออกมาอยู่โลกแบบว่าได้ละโลกได้ปลงผม คือ ผมเนี่ยช่วยให้ผู้หญิงดูดี ช่วยให้ผู้หญิงสวยแต่เราคิดว่ามัน มันไม่จำเป็นน่ะเราอยากจะตัดทิ้งทุกอย่าง ตัดก็ต้องตัดจริงๆเจ้าค่ะ หนึ่งเลยคือเราเลิกเล่นโซเชียลด้วยเพราะว่าเราคิดว่าเราเราจะลองตัดจริงๆสักหนึ่งเดือนแบบว่าไม่โพสต์ไม่เล่นอะไรเลย เพราะว่าโซเชียลทำให้เราป่วยด้วยแล้วคิดว่าการอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ธรรมะ เป็นสิ่งที่จะเยียวยา แล้วแต่ก่อนเราจะชอบโทษตัวเองเนาะทำไมเราแย่แบบนั้นแบบนี้ แต่คุณแม่จ๋าเขาก็จะบอกว่า ใช้ปัญญาดูสิอะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าคำว่าปัญญาไม่เคยอยู่ในชีวิตเราเลยเพราะเราชอบโทษตัวเองแต่เดี๋ยวนี้พอจะใช้ชีวิตก็เริ่มมาคิดแล้วเออใช้ปัญญาก่อน ลองใช้ปัญญาตัวเองก่อน ค่อยๆแก้ปัญหาทีละปัญหาการที่เราได้ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นคือได้กวาดวัดอยู่กับธรรมชาติได้ดึงวัชพืชจากก้อนหินต่างๆคือเราอยู่กับปัจจุบัน เราไม่ต้องคิดถึงอดีตไม่ต้องคิดถึงอนาคต เราไม่ทุกข์ โยมพี่เขาก็ทักนะคะว่าเนี่ยแววตาเปลี่ยนไปเลยนะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แววตาเปลี่ยนไปเลยยิ้มก็ยิ้มเหมือนเดิมแต่แววตาเราสดใสขึ้นเรามีความสุขมากขึ้นเราไม่ทุกข์เราไม่สับสนอีกแล้ว เราจัดการกับตัวเองได้เจ้าค่ะ คือนักดนตรีอะเนาะอารมณ์มันอ่อนไหวมันรู้สึกก็รู้สึกอะไรเยอะเวลาเรารู้สึกเศร้าเราก็เล่นแต่เพลงเศร้าๆแล้วมันยิ่งตอกย้ำแล้วมันยิ่งรู้สึกเยอะมันกลายเป็นว่าหนัก มันช่วยอะไรไม่ได้เลยเขาบอกว่า มามืดก็ไปสว่างนะ เหมือนคุณยายเขาก็รู้เพราะว่าเราก็ได้คุยกับคุณยายด้วย เราก็ เก็บไปใช้ในชีวิตเลย
ยายใจดีไหม
ใจดีมาก หลายๆคนที่นี่ที่มาเขาก็บางคนก็มีปัญหามีความทุกข์มา เพื่อนๆของแม่ชีอ่ะดีขึ้นทุกคนเลยอึ้งมากๆเลยเจ้าค่ะ